สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพรักเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ หลังจากที่ฝนหยุดตก ก่อนหน้าที่ฝนสิตกครับ ได้มา ทำความสะอาดบ่อปลาเนาะ มาหาสอ บ่อปลาครับพี่น้อง เบิ่งนี่แต่ก่อนนี่มันรกครับ ไอ้พวก วัชพืชพวก หญ้าครับ หม้องไอ้ไต่ห่มม่วงแน่ฝั่งนั้นครับ ได้ไป อ่าสะสางออกเนาะครับ ตัดหญ้าครับ เอาลงให้ปลากินนำแน่ มื้อนี้บ่ได้ให้หัวอาหาร <coughs> เดี๋ยวให้เป็นวัชพืชเอา แต่ว่า พวกผักเกษตรน้ำนี่ครับ ปลาคือสิกินบ่ได้ดอกเนาะผมคิดว่า เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ ปีที่แล้วมันก็หลายแรงครับก่อนที่สิลอกขึ้น เบิ่ง แต่ว่าก็เอาไว้ถ้ามันอยู่ส่ำนี้มันก็สิดีอยู่ครับผมย้านแต่มัน ลุกลามไปเต็มบ่อนี่ มันสิเอา เวลาเราสิกินปลา เวลาเราสิ กินปลาจั่งซี้นะครับ ย้านมันเอาขึ้นยาก แต่ว่า ผมย่างเบิ่งผมเห็น ปลาลูกคอกหมู่หนึ่งหมู่บักใหญ่หนึ่ง เนาะครับ หม้องนี้นี่ ผมบ่ได้ ลอกแบบให้มันนั่น ให้มันเอาขี้เลนเอาหยังขึ้นเบิดนะครับเพราะว่ามันยังมีน้ำเก่าอยู่จั่งซี้แล้วก็มีปลา พวกปลาข่อเนาะพวกปลาข่อไอ้ ที่มันหลงเหลืออยู่ในน้ำน้ำเก่านะครับมันก็สิมีบ่หลายตัวดอกแต่ว่ามันหลุด เล็ดลอด ได้เนาะครับ มันก็เลย มี มีปลาลูกคอก มันสิขยายพันธุ์ออกอีก แต่ว่าจริงๆแล้วก็บ่อยากให้มีดอกครับเพราะว่าเราได้เอาปลาพวก ปลาดุกพวกปลานิลพวกอิหยังลงมาปล่อย ย้านมัน ย้านมันไล่กินลูกปลาจั่งซี้นะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยว ท่าให้มันใหญ่จักหน่อยเราจั่ง สอนไป เฮ็ดอาหาร <laughs> นี่ครับ มากับ เคี่ยวตัดหญ้าเกี่ยวนี่แหละครับ เคี่ยวทางหญ้าเดี๋ยวผมว่าสิ เอ่อรอเลาะตัดหากพวก เกษตรน้ำ เพื่อบ่ให้มันขยาย ได้หลายกว่านี้นะครับให้มันอยู่ส่ำนี้ก็พอได้ให้ปลาส้น ให้ปลากินพืชเนี่ย หม่องคู่หม่องนี้ครับ ตอนแรกขุดขึ้นครับ มันก็ยังไอ้นี่ ดินเนาะ มันได้ เอารถ สะบ่ได้ครับหม่องนี้หม่อง เข้ามานี่มันต่ำ แต่ว่าหม่องนี้มันสูง เอารถเอารถเคลียร์บ่ได้ครับเพราะว่าดินมันเละแฮง ย้านรถมันสไลด์ลงสระ เข้าก็ขอบแล้วครับทั้งพุ่นพี่น้องเอ้ยฝนก็ตก พายุเข้า จักยามใดบ่สิเบิด บ่งามปานใดดอกครับข้าว หญ้าหลาย หญ้าหลายแฮง บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศดี บ่แดด เดี๋ยวกระต๊อบหลังนี้ก็สิได้ม้างออกแล้วบัดนี้ เพื่ออยากเฮ็ด เป็นโมเดิร์นเฮ็ดเป็นอันนี้งามๆไว้ท่า นอนพักผ่อนอยู่นี่ก็มีกระท่อมอยู่ครับนี่มีเถียงอยู่ เถียง พอได้พักอาศัยยามฝนตกแดดออก มะขามก็กำลังเป็นหน่วย จักมะขามหยังเด้อมะขามเอามาแต่เพชรบูรณ์ครับ หวานบ่บุนี่พาได้กินเบิ่งจักหน่วยอยู่ แต่ว่าก็หน่วยใหญ่อยู่เด้ครับ เบิ่ง เป็นหน่วยใหญ่หน่วยกลมดีครับน่าจะเป็นมะขามหวานไหม นี่ละให้มันขึ้นนี่ละ <coughs> พอได้กินได้อยากนะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวบัดหน้าสิได้อัปเดต ลงคลิปเรื่อยๆให้พี่น้องติดตามเบิ่งครับเป็นผู้ใดสนใจ กับชายเดียวสมบัติสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ